เฮ้ย มันเงยหน้าขึ้นมาเดี๋ยวเราพัดดูก่อน ทำไมปากมันเป็นอย่างนั้นนะแพตตี้
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กนี่มันมิสดีไลท์หุ่นคุณครูใน Poppy Playtime ไม่ใช่หรอ
คุณคุณครูผีเหรอ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไม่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  นี่ฉันฝันแล้วเนี่ย
ว้ายมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรฉลาดฉลาดโอ้ยไม่นะคะคนสวยปกติก็ฉลาดอยู่แล้ววะ
โอ้ยออกจะสวย
อุ้ยจะตบประตูทำไมเนี่ยอุ้ยใครมา อุ้ย หรือว่าจะมาเจรจาให้เรา เอาบอกว่าไม่ต้องมาช่วยไม่ได้อยากช่วยค่ะหลุดมาค่ะโอ้ยทำยังไงล่ะคะจะออกค่ะ
แพตตี้
โอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเธอฉันฝันร้ายอ่ะ
ฝันร้ายอะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้สั่นขวัญแขวนว่า ฉันฝันว่ามันมีปีศาจอะที่มันเหมือนกับผู้หญิงอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันกระโปรงแดงๆลายจุดอะ
เฮ้ย
ตาปนๆปากกว้างๆอะ
ผมสีทองกันหรือเปล่า
ใช่แบบเนี้ยแล้วมันไล่ฉันมันจะฆ่าฉันอะ
เฮ้ย กุ๊กกุ๊กมันเหมือนตัวละครที่ฉันกำลังเล่นในเกมนี้เลยอะ
เกม Poppy Playtime เหรอ
ใช่
ชื่ออะไรนะ
มิดดีไลท์
มิดีไลท์
ใช่
เฮ้ยฉันว่า มันเป๊ะเกินอ่ะฉันมีลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงอ่ะ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กอย่าไปเวอร์มันก็แค่เกม
ไม่ได้ฉันว่าฉันต้องไปบินโดรนจุดที่ฉันฝันถึง
เอาจุดไหนอะกุ๊กกุ๊ก
ตามฉันมาเอา เอามือถือวางไว้
อ๋อโอเคโอเคโอเคไป
เฮ้ยน่ากลัว
ไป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 โอ้ย
มือถืออะไรไว้เนี่ย
ไร้สาระกุ๊กกุ๊ก
แพตตี้เร็ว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 อุ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละทำเลเหมาะสม
โอ้ยกุ๊กกุ๊กมันไร้สาระหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่ไร้สาระเรารีบมาดูกันดีกว่า นั่ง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 โอ้ยเพื่อความสะดวกสบายโอเคเรามาบินโดรนกันนะทุกคน เฮ้ยฉันรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์จริงๆอะ
ฉันว่าเธอคิดมากไปกุ๊ก
โอ้ยไม่ได้คิดมากหรอกจ้า
อ่ะงั้นก็บินพิสูจน์เลย
นี่นี่เราตั้งพิกัดตรงพื้นก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยแพตตี้เฮ้ยถ้าเจออะไรเธอรีบบอกเลยนะ
เออเจอแต่ต้นไม้ในตอนเนี้ย
เฮ้ยตรงที่ฉันฝันน่ะเฮ้ยตรงไหนเฮ้ย ฉันฉันเด้งโดนสูงไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะฉันกดลงนิดนึง
เออเธอจะดูอะไรกันแน่เนี่ยกูกู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงทางมุมขวา
อ๋อหลังคาแดง
นี่ตรงที่ฉันฝันน่ะนี่นี่นี่
ตรงไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมุมขวาของโดน นั่นอะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอะกูกู
มีคนนั่งร้องไห้อยู่เหรอ
อุ้ยแล้วก็ มีเด็กๆด้วยหรือเปล่ากูกุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเด็กๆไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ เฮ้ย
โอ้ย
เด็กๆทำร้ายคนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันซูมเข้าไปดูกันนะ
อ๋อทำไมแกล้งเขาอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเด็กๆทำไมเป็นคนนิสัยไม่ดีแบบนี้แหละเด็กสี่คนแล้วก็รุมแกล้งคนที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะผมบางศีรษะล้านเหรอ
อ๋อ อุ้ยกุ๊กกุ๊กฉันว่ามันคุ้นๆนะเหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า
ชุดแบบนี้เหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะคนที่ใส่เสื้อกั๊กสีฟ้าแล้วก็กระโปรงแดง
อ๋อ
อืม
อืมอุ้ยคุ้นๆนะกุ๊กกุ๊กเหมือนเพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละไม่นานเนี่ยฉันจำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะกระโปรงแดงๆลายจุด เหมือนในเกมที่เธอเล่นเมื่อกี้
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กนี่มันมิสดีไลท์หุ่นคุณครูใน Poppy Playtime ไม่ใช่หรอ
โอ้คุณครูผีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเรามาดูกันต่อเรา
ดูกันต่อเลยกุ๊กกุ๊ก
ใช่หรือเปล่าอ่ะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแพตตี้
โอ้ยฉันก็ไม่ชัวร์แต่ว่าการแต่งกายมันใช่นะ
เฮ้ยแต่เด็กรุมทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะถึงจะเป็นหุ่นคุณครูเฮ้ย มันเงยหน้าขึ้นมาเดี๋ยวเราพัดดูก่อน ทำไมปากมันเป็นอย่างนั้นนะแพตตี้
เฮ้ย ก็เพราะว่ามันกินศพไงกุ๊กกุ๊กมันแทะศพจนปากมันฉีกถึงหูเลยอะ
เดี๋ยวนะประวัติมันเป็นยังไงเหรอไอ้มิสดีไลท์เนี่ย
อุ้ยมิสดีไลท์นะนะกุ๊กกุ๊กมันเคยเป็นคุณครูฝึกสอนใน Poppy Playtime ใช่ไหมจนกระทั่งมันเกิดช่วงเวลาแห่งความสุขกุ๊กกุ๊กทำให้โรงเรียนนั้นน่ะต้องปิดตัวลงและอาหารมันก็เริ่มหมดพออาหารหมดใช่ไหมด้วยความหิวของคุณครูอ่ะมันก็เลยไล่กินเด็กหรือคุณครูคนอื่นจนกลายเป็นศพเลือดนองเต็มโรงเรียนเลยกุ๊กกุ๊ก
เกิดคดีฆาตกรรมหลอนในโรงเรียนปิดตาย
ใช่
แล้วมิสดีไลท์ก็เลยกินศพนักเรียนเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมาดูกันต่อ เฮ้ยมันโผล่หน้ามาแล้วเด็กก็วิ่งหนีอะมันสิเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกุ๊กกุ๊กหรือว่ามันกำลังจะจับเด็กกินน่ะ
จับเด็กกินเหรอ
ใช่
แต่นี่มันไม่ใช่โรงเรียนที่โดนขังแล้วนะมันมันมาได้ยังไงอะแพตตี้นี่มันสนามเด็กเล่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่ามันหลุดออกมา
เฮ้ยมันหลุดออกมาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันปิดพิกัดโดรนแป๊บนึงมันกำลังวิ่งไล่เด็กๆกับทุกคนตอนนี้เด็กๆจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
เฮ้ย
ทุกคนตอนนี้เราตั้งพิกัดโดรนเปลี่ยนมุมแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไล่เด็กอยู่อะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แพตตี้ทำไมมันหัวเถิกแบบนั้นน่ะ
อุ้ยมันอาจจะสอดจนเครียดแล้วก็ได้กุ๊กกุ๊กหรือไม่ก็หิวจนไม่มีสารอาหารเป็นแบบบำรุงอ่ะ
เออเฮ้ยแพตตี้เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนตอนนี้มิดีไลท์มันกำลังไล่เด็กทั้งสี่คนเรามาดูกันว่าเด็กจะรอดไหมอะเฮ้ยตอนนี้นะเด็กทุกคนกำลังวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มิดีไลท์หุ่นดีเหมือนกันเนาะแพตตี้
โอ้หุ่นสวยกว่าเธออีกอ่ะ
สวยกว่าเธอด้วยจ้าเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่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 ตอนนี้มันกำลังวิ่ง เฮ้ยเด็กทุกคนทำไมไม่วิ่งออกมาล่ะ เฮ้ย เด็กหนึ่งคนโดนมิดีไลท์จับตัวได้
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอะกุ๊กกุ๊ก
ฉันว่าไม่ได้การแล้วแพตตี้ฉันฉันเราต้องหาคนช่วยแล้วแหละ
ใครอะ
บุคคลที่เสื้อเหลือง
อุ้ยดีนะฉันใส่สีส้ม
เธอนี่แหละ
เอ้าจะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊กฉันช่วยไปหลายครั้งแล้วนะให้ฉันพักบ้างเถอะฉันเหนื่อย
เฮ้ยแต่มันกำลังจะกินเด็กอะดูดิ
เธอต้องไปแล้วกุ๊กกุ๊ก
ทำไมอะ
เอ้าเธอใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์
ฉันใส่เสื้อลายมิกกี้เมาส์
เอ้ามันมีสีแดงอยู่กุ๊กกุ๊ก
แพตตี้ไม่ได้การมานี่ เราต้องมาเป่ายิงฉุบกัน
อ่ะงั้นก็ได้แฟร์ๆกันไปเลยมา
เออ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ความรักชนะทุกอย่างเธอไปไป
อุ้ยมันไม่แฟร์เลยเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
ชิดชิดชิด
ไปก็ได้
เฮ้ยทุกคนตอนนี้แพตตี้กำลังไปช่วยนักเรียนที่กำลังถูกมิดีไลท์จะกินนะเรามาดูกันว่าแพตตี้จะช่วยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพตตี้อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้มิดีไลท์ โอ้ยแล้วเด็กทำไมสู้มิดีไลท์ได้ล่ะเฮ้ยตอนนี้เด็กกำลังทุบมิดีไลท์เฮ้ยแพตตี้เข้าไปแล้วทุกคนเฮ้ยแล้วยังไงเฮ้ยโยนอะไรอะแพตตี้อะเอ้ยไม่ได้อุปกรณ์เข้าไปนี่แล้วโยนอะไร ฮะเอาดึงใบไม้แล้วก็โยนใส่มิดีไลท์แบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยทุกคนตอนนี้แพตตี้กำลังสู้กับมิดีไลท์อยู่นะโดยการสู้แบบหมัดเมาสู้แบบให้มันตกใจสู้แบบอะไรก็ไม่รู้มาดูกันเฮ้ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้หมัดแพตตี้น่าจะใหญ่กว่ามิดีไลท์สองเท่าแพตตี้สู้เขาแพตตี้สู้เขาแพตตี้สู้สู้เฮ้ยดึงเด็กออกมาใช่อย่างนี้แหละถูกต้องเราต้องช่วยตัวประกันก่อนอ่ะหนักต่อไปแล้วก็แพตตี้ก็กำลังจะจะอ่ะแต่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 เอาไม่ใช่เพลงเพลงเพลงแต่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 เฮ้ยแพตตี้สู้เขาเฮ้ยมิดีไลท์กระโดดไปแพตตี้ต่อยขวาโอ้ตอนนี้โอ้ยมิดีไลท์กำลังจะสกัดขาแพตตี้โอ้ยแพตตี้เกือบล้มเลยทุกคนเกือบหลับแต่กลับมาก่อนได้โอเคเตะไปเลยแพตตี้เตะมันใส่มันโอ้ยมิดีไลท์มันสู้ว่ะเฮ้ยทุกคนตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนเชียร์ใครคะทุกคนว่าใครจะชนะในเกมแข่งขันครั้งนี้ระหว่างหนึ่งแพตตี้ให้กดหนึ่งมิดีไลท์ให้กดสองอย่าลืมที่คอมเมนต์นะเรามาดูกันต่อโอ้ยยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนมิดีไลท์มันตกใจอะไรข้างหลังแพตตี้อะ เฮ้ย เฮ้ยแพตตี้ช่วยเด็กออกมาได้แล้ว
อะไรอ่ะ